ขออาราธนานิมนต์สมณเณรสัพพัญญูก้งทอง เป็นตัวแทนแสดงพระธรรมเทศนารูปที่สามขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ทั้งหมดประนมมือครับ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสตปะปรัคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญญาโลกัสมิปโชโตติติณ บัดนี้ลูกเณรจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนา เรื่องของการกราบไหว้พระรัตนตรัย เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาบรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่ได้สละวันที่ได้สละเวลาอันมีค่ามานี้ที่ได้พร้อมใจกันมางานลาสิกขาของสามเณรในวันนี้ พอสมควรแก่เวลาที่สืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ลูกเณร ได้รับฉันทานุมัติจากคณะพระอาจารย์ให้มาเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ลูกเณรจะได้หยิบยกธรรมะที่เกี่ยวกับการกราบไหว้พระรัตนตรัยมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง ญาติโยมทั้งหลายเวลาญาติโยมกราบพระรัตนตรัยจะสังเกตเห็นว่าพระพักตร์ของพระพุทธรูปจะยิ้มแย้มตลอดเวลา นั่นหมายความว่าใจของพระพุทธองค์โล่งเตียนเบิกบานตลอดเวลาเช่นกัน และหูของพระพุทธรูปจะมีความยาวยาน หมายถึงความหนักแน่น คือเวลาญาติโยมได้ยินหรือได้ฟังอะไรมา ถ้ายังไม่ได้รู้ต้นตอดี อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเอง ต้องสอบถามให้แน่ใจเสียก่อน ดวงตาของพระพุทธรูปจะมองต่ำลง นั่นหมายความว่าการสำรวมดวงตา หรือดวงตาแห่งสติ เพราะสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติดีจะมีรอยยิ้ม สติถูกทิ่ม รอยยิ้มจะไม่มี ถ้าญาติโยมไม่เชื่อ ญาติโยมลองยิ้มดู ลูกเณรขอรับรองเลยว่าญาติโยมจะต้องมีรอยยิ้มแน่นอน ถ้าญาติถ้าโยมมีรอยยิ้มก็แสดงว่าโยมนั้นมีสติแล้วนั่นเอง และพระเศียรหรือหัวของพระพุทธรูปจะมีความแหลม นั่นหมายถึงปัญญา คือปัญญาที่รอบรู้ในกองสังขาร ปัญญาที่แทงทะลุปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน นิ้วมือของพระพุทธรูปจะมีความสั้นยาวเท่ากัน นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นคือความรักของพระองค์จะเสมอเหมือนเท่ากันในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีมากกว่าหรือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาญาติโยมกราบพระรัตนตรัย ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจดำรงคงมั่นน้อมเอาคุณธรรมอันนั้นเหล่านั้นมาไว้ในตนเอง และอย่าประมาทในชีวิตของตน ควรหมั่นรีบเร่งขวนขวายในเรื่องการให้ทานอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ลูกเณรขออำนวยอวยพร ให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขศิริสัตย์เป็นหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นพ้องภัย ขอเดชะพระคุณสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกทุกข์ยากจนเกินไข ขอเดชะพระคุณศรีพระรัตนตรัยให้ญาติโยมเจริญศีลเจริญวัยทวีคุณทุกคนทุกท่าน แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาแล้ว ณ บัดนี้ลูกเณรขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ สำหรับสามเณรที่เพิ่งแสดงพระธรรมเทศนาจบพระสามเณรสัพพัญญูก้งทองเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนารูปที่สาม
สามเณรที่เทศเมื่อเช้านะ อ้าวญาติโยมประนมมือขึ้นนะ นี่สามเณรจีวรบวชมาสามปีแล้วปีนี้จบป หก จะบวชเรียนตลอดชีวิตเลยโยมสาธุด้วยกันนะ สาธุ ขอให้เป็นเจ้าคุณเหมือนพระอาจารย์นะ จะบวชเรียนต่อ